สวัสดีค่ะ วันนี้ทิพย์อยู่ในเขตตำบลสุขเดือนห้าอำเภอเนินขาม จังหวัดชัยนาทนะคะ อันนี้เป็นที่ดินอีกแปลงหนึ่งนะคะ ที่เราจะนำเสนอนะคะ ที่สวยมากโอบล้อมด้วยวิวเขานะคะ สามร้อยหกสิบ องศา ตอนนี้ทิพย์ยืนอยู่หน้าที่แปลงที่แล้วนะคะ ด้านหน้าเป็นถนนหินคุก ซ้ายมือเป็นคลองด่าซึ่งมีน้ำมาจากคลอง เอ่อเป็นคลองด่าซึ่งมาจากเขื่อนอ่างเก็บน้ำห้วยหนองโลงนะคะ มีตลอดทั้งปีปล่อยมาสำหรับการเกษตรเป็นช่วงๆนะคะ อันนี้เป็นหน้าฝน ดินดีนะคะ วิวเขาโอบล้อม สามร้อยหกสิบ องศา ตอนนี้ทิพย์ยืนอยู่หน้าแปลงที่แล้วนะคะ หน้าแปลงที่เริ่มตั้งแต่มุมขวามือของทิพย์นะคะ ติดกับเพื่อนบ้าน ซึ่งเพื่อนบ้านปลูกไม้ป่าไว้นะคะ มุมขวามือเรื่อยไปชนแปลงเพื่อนบ้านซึ่งเป็นดงอ้อยของเราทำมันนะคะ เนื้อที่สิบไร่เราขายราคาไร่ละ หนึ่งแสนสามหมื่น บาทนะคะ ที่สวยมากอยู่ตำบลสุขเดือนห้าอำเภอเนินขาม จังหวัดชัยนาทนะคะ ลูกค้าท่านใดที่ต้องการที่ดินสำหรับทำการเกษตร ติดต่อสอบถาม ศูนย์ เก้า สอง ห้า แปด หนึ่ง หก หก สาม แปด ทิปได้นะคะ อันนี้ที่สวยมากเลยค่ะ บรรยากาศร่มรื่นนะคะ ส่วนไฟฟ้าประปาเพื่อนบ้านห่างโดยประมาณ สี่ร้อย เมตรนะคะ ไฟฟ้ามาจากด้านโน้นนะคะ เราลงมาจากถนนลาดยางถึงหน้าแปลงที่โดยประมาณ สี่ร้อย เมตรเช่นกันนะคะ บรรยากาศร่มรื่น ไม้ เอ่อ โอบล้อมด้วยวิวเขาไฟฟ้าประปา เพื่อนบ้านห่างประมาณ สี่ร้อย เมตรนะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดที่มองพื้นที่สำหรับทำการเกษตรนะคะ ติดต่อสอบถามรายละเอียดทิปได้และนัดดูที่ได้ทุกวันนะคะ เรามีที่ดินแปลงสวยๆ ในเขตตำบลสุขเดือนห้าอำเภอเนินขามจังหวัดชัยนาทนะคะ เป็นโฉนดคุดแดงราคาถูกนะคะ หนึ่งแสนสามหมื่น บาท ราคาเจ้าของขายเอง แล้วฟรีค่าโอนค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะ อันนี้เราขายในราคาของเจ้าของภาคการเกษตรนะคะ ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ติดต่อสอบถามรายละเอียดได้นะคะ ศูนย์ เก้า สอง ห้า แปด หนึ่ง หก หก สาม แปด นะคะ ทิปฝากกดติดตามช่องรุ่งทิพย์ บุญธรรม บ้านและที่ดินไว้ด้วยนะคะ กดติดตามกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ